ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาทำทำบุญที่วัดนะคะ นี่นะคะเราจะให้ดูองค์พระแต่ละองค์นะคะ คาถานะคะ นี่นะคะหลวงพ่อนะคะ นี่หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อนะคะ สังฆจา พระสังกัจจายนะนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะชมไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็จะมีหลายๆนี่นะคะที่ ที่บูชานะคะ เราพามาชมนะคะ วันนี้ นะคะ พาพามาชมนะคะ สวยไหมคะ วัดนี้ก็อยู่แถว สวนหลวงรเก้าใกล้ๆกันนะคะ ใครจะมาเที่ยววัดนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ นี่เราถ่ายให้เห็นนะคะ มีหลวงพ่อหลายองค์นะคะ ค่ะ ชมเลยนะคะ นี่นะคะ นี่อีกองค์หนึ่งนะคะ นี่องค์หลวงพ่อ ขออนุญาตนะคะ นี่ พระครู ญาณวิรัตค่ะ หลวงพ่อมานพ นะคะ หลวงพ่อมานพสนายโยนะคะ ใครค่ะจะมาทำบุญที่วัดนี้ได้เลยนะคะ มาสักการะบูชานะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกพระครูนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เสริมนะคะ โชคลาภเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ ดูแต่ละองค์ไปเลยนะคะ ชมเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบกระจกนะคะ สะท้อนนะคะ วัดนี้ก็ งดงามนะคะ เขาเรียกวัดตากำนะคะ นี่นะคะตรงแบบเป็นกระจกข้างหลังนะคะ จะสะท้อนสะท้อนมานะคะ ใครอยาก ให้จิตใจสงบหรือเป็นสมาธินะคะ ก็เข้ามานะคะ มากราบไหว้นะที่วัดนี้นะ อันนี้ก็อีกองค์นึงนะคะ นี่นะคะ นี่ อีกองค์นึงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จะติดตัวนะว่ามาทำบุญที่วัดนะคะ นี่นะคะ มานั่งสมาธินะคะ ให้จิตใจสงบหน่อยนะคะ นี่ก็ พระครูสุวรรณนะคะเดี๋ยวเอาขวดน้ำนี่นะคะที่ถวายองค์ท่านนะคะ พระครูสุวรรณสุนทรนะคะหลวงพ่อทองนะคะชื่อเต็มๆว่าพระครูสุวรรณนะคะ สุวรรณสุนทรนะคะหลวงพ่อทองนะคะอิทธิโตที่แบบได้เคยได้ยินนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะใส่ทำบุญนะคะอุทิศนะคะพญามัจจุราชต่อชะตาดวงชะตานะคะ ต่อดวงชะตานะคะเราก็จะไปชิมทีละองค์ทีละองค์เลยนะคะ ค่ะ เราไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆจ้ะ วันนี้เข้ามาชมที่วัดนะคะมาทำบุญด้วยนะแล้วก็มานั่ง มา ทำบุญด้วย แล้วก็มาชมพระที่วัดนะคะ วัดนี้อยู่ไม่ไกลนะคะก่อนที่จะไปถึงสวนหลวงรัชเก้าจะชื่อว่าวัดตะกำนะคะเข้ามาชมมาชมมาสักการะบูชามาทำบุญได้เลยค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่ก็ อีกองค์หนึ่งนะคะ องค์หนึ่งจ้ะ เราขอเบาๆเลยนะคะ นี่ก็คือพระ อธิการเพ่งนะคะ นี่นะคะองค์ท่านนี่นะคะ นี่นะคะให้ชมที่สวยเลยจ้ะ จะมีองค์ใหญ่นะคะอันนี้เราถ่ายให้ชมนะคะ ทองทำบุญทำให้จิตใจเราทุกคนนะคะมีความสุขทางใจนะคะเราได้ทำบุญในสิ่งที่รักเราทำได้ทำบุญในสิ่งที่ชอบนะคะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะของทุกๆคนนะคะพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนนะคะทุกๆคนด้วย พระอธิการเพ่งนะคะ อันนี้ก็คือนะคะกล่องใส่ทำบุญนะคะกฐินสามัคคีนะคะกฐินสามัคคีนะคะวัดนี้ก็ต่อเติมนะคะโบสถ์นะคะ ต่อเติมโบสถ์นะคะก็ จะใช้การทอดกฐินนะคะเป็นมาบูรณะวัดนะคะ นี่นะ ใครอยากเข้ามาสักการะบูชาได้เลยนะคะอยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ไม่ไกลเลยจ้ะอันนี้เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะคะ ไปแบบนี้นะคะช้าๆเลยนะคะ จากองค์พระนะคะแต่ละชื่อที่บอกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ละชื่อเลยจ้ะ น่ามาเที่ยวน่ามาสักการะบูชานะคะ วัดนี้นะคะมาทำบุญนะคะ ทำให้จิตใจนะคะสงบและได้ทำบุญทำทานนะคะ มา เสริมบารมีของตัวเองด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกมุมหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็มานั่งทำบุญนะคะ สมาธิ อันนั้นก็ไปพระนะคะเราจะไปพระองค์ใหญ่นะคะไปชมไปสักการะบูชานะคะเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะก่อนที่เราจะทำบุญใส่บาตรนะคะก่อนที่วัดนี้ก็อยู่ไม่ไกลที่เคยบอกนะคะชื่อวัดตะกล่ำนะคะเข้ามาสักการะบูชาได้เลยจ้ะ เดี๋ยว อันนี้ตอนนี้ก็ทำบุญใส่บาตรไปเรียบเรียบร้อยนะคะอันนี้เราก็จะพาไปดูชมวัด ชมพระองค์ใหญ่เลยนะคะสวยไหมคะจะดูเนี้ยค่ะมีคาถาบูชานะคะคาถาที่บูชานะคะองค์พระด้วยนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อหลวงพ่อโตนะคะหลวงพ่อโตนะคะนี่นะคะหลวงพ่อโตนะคะก็มากราบไหว้สักการะบูชาเลยนะคะ คาถาบูชานี่นะคะที่เห็นเห็นนะคะ อ่าอันนี้จะถ่ายนานๆนะคะ นะคะ อิมินาสกาเลนะพุทธมหานุภาโวอิมินาสกาเลนะธัมมะมหานุภาโวอิมินาสกาเลนะสัง ฆะ มหานุภาโวนะคะอิเม ยันตามหาเตชามหานุภา ตชาติกามหามัง คัสสะสามพุทธา อันตะเยวัน วินะคะนาสภานะคะสัพพะกะสุขะสัพพุทธา อเนกาคุณตาอนัต ปะโกสัพพะทุกขังสัพพะพะ ยังสัพพะโร คังนะคะวินาศสันติสัพพะราพังสัพพะสุขขังนะคะภวันตุเมนะคะอันนี้เราก็ท่องของหลวงพ่อโตก็มีนะคะจะมีคาถาหลายๆนี่ค่ะอันนี้นะคะเราก็จะเอานานๆนะคะคาถาหลวงพ่อ บ้านแหลมนะคะอันนี้นะคะก็ชมไปนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่ามีคาถาอะไรบ้างที่บูชาหลวงพ่อแหลมนะคะอันนี้นะคะก็ชมนะคะแล้วก็คาถาบูชาหลวงพ่อโตนะคะนี่นะคะคาถาหลวงบูชาหลวงพ่อโตนะคะทำให้จิตใจเราสบายสงบนะคะ นี่ก็ คาถาหลวงคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆเลยนะจ๊ะ ชัดๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นกระจกนะคะ มันจะสะท้อนนะคะ สะท้อนตัวคนด้วยนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อนะคะขึ้นมานี่เลยจ้ะ เห็นไหมคะสวยไหมจ้า นี่นะคะ ค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะวัดนี้นะคะอยู่ใกล้ๆก่อนที่จะไปถึงสวนหลวงนะคะก็เข้ามาทำบุญนะคะสักการะบูชาเลยนะคะ ยังเป็นที่ทำบุญนะคะอันนี้เราจะไปหลวงพ่ออีกหลวงพ่อหนึ่งนะคะ อ่าหลวงพ่อ หลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะ สาธุสาธุจ้า ค่ะสาธุสาธุค่ะ ค่ะนี่นะคะสวยไหมคะ นี่นะคะ ค่ะ หลวงพ่อโส นี่นะคะ นี่นะคะอีกองค์หนึ่งนะคะ ค่ะสวยนะคะ องค์ค่ะโอเคนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ด้วยนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะค่ะสาธุนะคะสวัสดีค่ะ